สวัสดีครับ อยู่กับผม Prow Prig poo วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Premium กันนะครับ กล่องใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ skin เอส เค เอส ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ skin หมวกเวลสามเวลสอง แล้วก็เวลหนึ่งครับ skin กระเป๋านะครับเวลสาม เวลหนึ่ง แล้วก็เวลสองนะครับ skin กระทะก็เหมือนกระดองเต่าเลยนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ชุด แล้วก็ skin ยู เอ็ม พี นะครับ skin กุ้ง ผมจะเร่งความเร็วคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ มาเปิดต่อกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ไปครับ กล่องที่สิบห้า ได้เสื้อครับ เสื้อสีม่วงก็เฉยๆครับ กล่องที่สิบหกครับ ไปต่อ โห ได้เสื้ออีกแล้ว ผมยังไม่มีด้วยนะครับ ได้เศษเหรียญครับ ไปครับ ได้รีรอ โอ้โห เศษเหรียญอีกแล้ว อันนี้ของการันตีนะครับ จะได้เป็นระดับ Legendary ขึ้นไป ได้สกินปืนครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปที่แล้วผมขอโทษนะครับ